ผู้หลายมันก็มีหมอนเถิงอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่เถิงจักเทื่อ สุขภาพเพิ่นดีบ่ เพิ่นบ่อ้วนคือหลวงพ่อเนาะ มีพวกผู้เดียว สองคนก็พญานาค ไม่ออกคือหลายคนอยู่ ใครอยู่มีผู้เดียวอยู่ติ ส่วนมากก็ยังมีได้ ผู้ชาย ส่วนมากก็ยังมีผู้ชายไปจำศีล เป็นอย่างบุญ ท่านผู้มีศรัทธากันนี้ไปบวชโลดบ่ จำศีลนี่บ่ยังมีบ่ เพิ่นว่า เทพบุตรผู้หนึ่งมีเทพธิดา เป็นหมื่น เป็นพัน เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น แสน พระอินทร์นี่ นับว่าได้พระอินทร์หลายหลาย บริวารเป็น พระเวียงก็ได้หลายแท้เพิ่นสั่งบารมีหลายนี่แหละ สั่งบารมีหลาย สั่งบารมีใหญ่กับบริวารหลาย สมัยหนึ่ง นาง น้องสาวพระอนุรุทธะ นางอย่างไร นางนั้นเป็นโรค ขี้เลี้ยน เป็นโรค ขี้กากขี้เลี้ยน ปัวอย่างนี้ ก็บ่เศร้า บุพกรรมของเรา ปัวยังไงก็บ่เศร้า พระอนุรุทธะ เพิ่นสงสารน้องสาวเพิ่นก็เลย ว่าให้นิมนต์อาราธนานิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามารับภัตตาหารอยู่บ้านเด้อ ให้เลี้ยงถวาย โภชนะอาหารกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับบริวารเพิ่นภิกษุสงฆ์ เป็นจำนวน500 ทำบุญดู7 วันเหมือนกัน นั่ง ก็เลยปฏิบัติตาม อยู่มานั่งก็เลย ตาย นั่นบุญแห้งเลย บุญมันแห้งบุญมันแห้งก็เลย ว่าไปเสวยบุญ บ่สมฐานะที่มันเป็นขี้กากขี้เลี่ยนก็หั่น <coughs> เมื่อไปเกิด ตะเข็บว่าซั่น ไปเกิดอยู่ตะเข็บของเทพบุตรสององค์ว่า ตะเข็บแปลว่าขั้นแดนครับบ่ขั้นเป็นนาเนี่ยเอิ้นว่าขั้นแดน มันมีแดนไผแดนมันเด้เทพบุตร อาณาเขตอาณาจักรของไผของมันคือกันกับให้หัวสวนในนาอ่อน นางเทพธิดาไปเกิดอยู่ ขั้นแดนเกิดอยู่ตะเข็บ เทพบุตรสององค์ก็เลยญาติกัน ว่า นางนี่ผู้งามหลาย ตกลงกันบ่ได้ พอมันไปเกิดอยู่ขั้นแดนนี่จะสิตัดสินกันอย่างไรเด้ จำเป็นต้องมีกรรมการ กรรมการก็คือพระอินทร์ สักกะเทวราช คือพระอินทร์ ให้พระอินทร์มาเป็นกรรมการเป็นผู้แบ่งปันให้ พระอินทร์ก็เลยถามว่า เทพบุตรองค์นี้ เมื่อเห็นนางนี้แล้วเทพธิดาองค์นี้แล้วมีความรู้สึกจังได เทพบุตรองค์นี้ว่าหัวใจมันแล่นไป เทพบุตรองค์นั้นเด้มีความรู้สึกจังได หัวใจมันแล่นไปคือกัน ก็ใครอยู่ว่าซั่นพวกท่านว่าซั่นหัวใจแล่นไปซื่อๆ เฮานี่คันบ่ได้เทพธิดาองค์นี้เฮาตายคักๆว่าซั่น พระอินทร์ว่า พระอินทร์ปัญญาหลายกว่า เทวบุตรตัว เทวบุตรก็เลย ว่าคันซั่นก็ถวายพระอินทร์ซะบัด ยังได้มาเพิ่มอีกอยู่ ขนาดหลายพอแห้งก็ได้ว่างั้น พระอินทร์ ตั้งแต่มีโยหันก็เป็นจำนวนมากแล้ว นางสุสดาสุตมมาสุจิตตาสุนันทานั่น ซุ่มสนมใหญ่นี่ สี่พระนางผล มาเนี่ยสนมบริวารอีกก็ห่วย นับบ่ได้หลายๆ นะ นาง โลหินีดอกเว้ยรองสาวพระอนุรุทธะ ยังได้แก่พระอินทร์อีกวางท่าน บุญเพิ่นหลายตัว เทวบุตรก็มีเป็นจำนวนมาก เทวบุตรองค์เดียวมีเทวดาเป็นจำนวนมาก บริวารผู้ใดไปเกิดในเขตแดนของผู้ใดเป็นสมบัติผู้นั้นเด้ เมืองสวรรค์ เมืองสวรรค์เกิดพุทธขึ้น เกิดพุทธขึ้นบ่ได้เกิดในไข่บ่ได้เกิดในครรภ์บ่ได้เกิด ในความหมักหมม โยนิ โยนิแปลว่ากำเนิด กำเนิดเกิด มีอยู่สี่ กำเนิดของสัตว์ทั้งหลาย มีอยู่สี่อย่าง เกิดในครรภ์หนึ่ง เกิดในไข่หนึ่ง เกิดพุทธขึ้นหนึ่ง เกิดในของหมักหมมหนึ่ง เพิ่นเอิ้นว่าโยนิสี เกิดในครรภ์ก็ สร้างม้างัวควาย มนุษย์ ก็มีเป็นจำนวนมากพวกเกิดในครรภ์ก็ได้ พวกเกิดในไข่ก็มีเป็นจำนวนมากคือกัน พวกเกิดพุทธขึ้นก็มีเป็นจำนวนมากคือกัน เกิดพุทธขึ้นนี่พวกสัตว์นรก ก็เกิดพุทธขึ้นพวกเปรตก็เกิดพุทธขึ้นพวกเทวบุตรเทวดาก็เกิดพุทธขึ้น เกิดพุทธขึ้นคือฝันนี่ มันเกิดขึ้นโลดเป็นตัวเป็นตนขึ้นโลด เทวบุตรเทวดา ไปเกิด บ่ได้เป็นทารก บ่ได้เป็นเด็กน้อย เทวบุตรเทวดา พวกสัตว์นรกสัตว์เปรตคือกันนะบ่ได้เป็นเด็กน้อย เกิดขึ้นก็ใหญ่ หนุ่มเป็นสาวโลด แล้วก็บ่เฒ่าบ่แก่ บ่เฒ่าบ่แก่เป็น โยงสัน เทวบุตรเทวดา จนอายุขัยผลสิ้นอายุขัยผล พวก ท่านจาตุม พวก ดาวดึงส์ จาตุมหาราสิกาดาวดึงสายามาดุสิตานิมานารดีปละนิมิตวสวัตตี สถานที่เกิด เรียกว่าเทวโลก เรียกว่าสวรรค์หกสั้น พวกจาตุมมหาราช จาตุมมหาราชนี่เท่า จตุโลกบาล เป็นไง เท่าวิรูปักโขเท่ากุเวรุราช เวสสุวรรณ ที่ตาลถะ เป็นไงอยู่ในจาตุมหาราช พวกนี้เป็นลูกน้องพระอินทร์ เกิดพุทธเกิดมีอายุอยู่500 ปีทิพย์ อายุไขของพระเจ้า500 ปีทิพย์50 วันถึงเป็น50 ปียังเป็นเมื่อหนึ่งขึ้นหนึ่ง50 ปีของมนุษย์ไหม เป็นเมื่อหนึ่งขึ้นหนึ่งของจาตุมหาราช100 ปีของมนุษย์จึงเป็นมือหนึ่งขึ้นหนึ่งของดาวดึงส์ สั้น ดาวดึงส์ สายามา สั้นยามาเป็น200 ปี เป็นมือหนึ่งขึ้นหนึ่ง ไล่กันไป ยามาดุสิตานิมานารดีปะละนิมิตวสวัตตี ดาวดึงส์1,000 ปีทิพย์ อายุพระเจ้า